ลวดลายประยุกต์จากวรรณกรรมทางศาสนา ดอกไม้ พันไม้ เกิดจากจินตนาการที่มีต่อธรรมชาติรอบตัว ที่กว่าจะสร้างสรรค์บนผืนผ้าได้ ก็ต้องใช้เวลาและความเชี่ยวชาญไม่น้อย หากเนียงสมัยและครอบครัวยังสืบทอดต่อมาในชุมชนวันทันเมืองเจาดกจังหวัดอานยาง ใกล้พื้นที่ชายแดนกัมพูชา เป็นมรดกภูมิปัญญา นับจากบรรพบุรุษเชื้อสายเขมรมาตั้งรกรากที่นี่ กว่า สี่สิบ ปีที่ทอผ้าเป็นและใช้ความรู้นี้เสริมรายได้ในครอบครัว ทายาทเขมรวัย ห้าสิบห้า ปี ยังถ่ายทอดต่อให้กับหลานๆและเด็กสาวในหมู่บ้าน หวังต่อลมหายใจให้องค์ความรู้ในการถักทอมัดหมี่โบราณอยู่ในคนรุ่นใหม่
Hồi lúc nhỏ, hồi lúc em mười, mười bảy tuổi, giờ mẹ tôi dài, dài bây giờ,
เนียง สมัยบอกว่าได้รับสืบทอดความรู้ในการทอผ้า
tới bây giờ này em mười lăm
มาจากพ่อแม่
tuổi rồi.
พร้อมกับลูกๆเจ็ดคนในครอบครัว
Hình
ทั้งวิธีการมัดย้อมสีที่ใช้สี จากธรรมชาติการ
mà tôi ở hợp hình tương, còn tương phục
ทอและ ลวดลายล้วนเป็นรูปแบบดั้งเดิม
ra đó.
Này vậy hồi xưa cô mẹ tôi đưa cho tôi đó là tôi ba ba tôi rồi. Rồi bây giờ tôi dạy
เนียงสมนบอกว่าสอน ทอผ้าให้กับ
dạy cho bà con ở đây
เด็กๆในหมู่บ้านมาแล้ว หก รุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นใช้เวลาไม่น้อยกว่า
được
หก เดือน
được mấy đợt rồi cho bà con biết hết
โดยหวังว่า ความรู้นี้จะไม่ หายไป ส่วนตัวยังศึกษาลวดลายประยุกต์บนผ้าทอของไทยที่เธอมองว่าสวยงามหวังนำมา
cho dạy. Đợt mười hai người, mười người cùng con.
พัฒนาลายผ้าทอของตนบ้าง
ถึงหน้าเกี่ยวภาพของชุมชนเขมรที่นี่ก็จะเร่งมือเกี่ยวข้าวค่ะ ถึงแม้จะมีรถเกี่ยวแล้ว แต่ว่าแรงงานคนก็ยังคงเป็นแรงงานสำคัญนะคะ วันนี้ทั่วทุ่งเราจึงได้เห็นผู้คนหลายวัยค่ะ เด็กๆปิดเทอมก็ยังมาช่วยการเก็บฟางด้วยค่ะ
ก่อนเส้นทางสายน้ำโขงจะสุดสายที่เวียดนามใต้ สายน้ำแยกเป็นเก้าสายเรียกว่าซากุลองหรือแม่น้ำเก้ามังกร นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ทำให้ชาวบ้านเชื้อสายเขมรในหมู่บ้านแห่งนี้ทำนาได้ปีละไม่น้อยกว่าสองครั้ง และยังชีพด้วยการเกษตรมากว่าร้อยปีนับจากก่อตั้งหมู่บ้าน ผลผลิตข้าวและปลากว่าครึ่งที่บริโภคอยู่ในประเทศและส่งออกได้จากพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำวิถีเกษตรกรรมของคนในหมู่บ้านแทบไม่เปลี่ยนไป
Cô.
Phải rồi, nó gần chùa này,
Dạ dạ.
chỗ chùa á.
Dạ. Cô cô ở cái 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 làng đó là từ lúc cô sinh ra luôn tới giờ luôn hả cô?
Yeah. À, tôi sanh ra là
ชาวเวียดนามเชื้อสายเขมรบอกว่า ร้อยละเก้าสิบของคนในหมู่บ้านวันทันมีเชื้อสายเขมรและยังชีพด้วยการเกษตรโดยอาศัยระบบชลประทานของพื้นที่นำน้ำจากแม่น้ำโขงมาหล่อเลี้ยงนาข้าวชาวบ้าน
tự ngồi đất xuống.
Rất là rất là dễ qua những cái nét văn hóa đặc trưng riêng. Về cái đầu tiên nhất là mình thấy cái trang phục. Cái trang phục là cái mình dễ nhận thấy nhất. À, cái thứ hai nữa là qua cái ngôn ngữ và cái cái lối sống văn hóa là mình cũng phân biệt rất là dễ.
เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ สถานเกินเทอบอก ว่าเอกลักษณ์ เผ่าพันธุ์ของ ผู้คนในเวียดนามใต้เห็นได้จากการแต่งกายและภาษาพูดซึ่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ที่มีคนจีนเขมรเวียดนามอพยพมาอยู่รวมกันโดยไม่แบ่งแยกพร้อมรักษาวิถีของตนไว้ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำในเวียดนามใต้นำความสมบูรณ์มาสู่พืชผลการเกษตรและวิถีประมงที่ผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์เช่นกิงจามจีนและเขมรได้พึ่งพาต่างมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อมาและสัมผัสได้ถึงปัจจุบันในดินแดนปลายแม่น้ำโขงอยู่อย่างสงบงามเรียบง่าย น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน